ทาง ชายแดนนะครับก็ จะว่าสงบก็ไม่เชิงนะครับในความคิดของชาวบ้านชาวช่องก็มันยังไม่แน่นอน นะครับมันก็ไม่แน่นอนแล้วก็มักจะมีข่าวลือนะครับนี่ก็ลือกันว่าอาจจะปะทะกันอีกรอบสองนะครับตอนนี้ก็เร่งขนข้าวของย้ายออกจากหมู่บ้านกันไป 80% แล้ว นะครับไปที่ศูนย์อพยพแล้วนะ ทางการก็เตือนว่าอย่าไปตื่นตระหนกนะแต่ก็ควรจะเตรียมความพร้อม นักข่าวรายงานชาวบ้านคำระหงและก็อีกหลายหมู่บ้านที่ตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีผวากับข่าวลือว่าจะเกิดการปะทะกันรอบสองที่พื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาโดยก็เร่งเก็บข้าวของไว้เตรียมพร้อมอพยพหากเกิดการปะทะรอบสองก็ได้หนีทัน แต่อีกส่วนหนึ่งโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางก็พากันอพยพไปที่ศูนย์อพยพเดิมนะที่อำเภอเดชอุดมแล้ว นางวารินพลยามีอายุ 48 ปีชาวบ้านคำระหงที่ยังไม่อพยพก็บอกว่า มีการประกาศแจ้งข่าวจากทางการให้ชาวบ้านมีการเตรียมความพร้อมในการอพยพเอาไว้แต่ยังไม่มีคำสั่งในการอพยพแต่อย่างใดแต่ทางชาวบ้านมีอาการหวาดผวากับคำเตือนทางผู้นำชุมชนก็จึงมีการเคลื่อนย้ายกลุ่มเปราะบางออกไปยังศูนย์พักพิงเพื่อความปลอดภัย และหากเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบก็จะลำบากในการเคลื่อนย้าย ทำให้ปัจจุบันเนี่ยในหมู่บ้านมีคนอพยพไปแล้วนะประมาณ 80% ส่วนที่เหลือก็อยู่เฝ้าดูแลทรัพย์สิน นายธินวุฒิชัยภักดิ์ครับชาวบ้านที่อพยพไปอยู่ที่ศูนย์อพยพวัดบ้านนากระแซงตำบลนากระแซงอำเภอเดชอุดมก็บอกว่าหมู่บ้านตั้งอยู่ติดชายแดนตรงข้ามกับช่องอานม้าไม่กล้าอยู่บ้านโดยก็มีผู้อพยพออกมาบางส่วนแล้วก็บางคนก็ยังอยู่แต่ก็มีการเตรียมพร้อมตลอดเวลามีการพับเสื้อผ้าเก็บใส่กระเป๋าพร้อมนะพร้อมอพยพออกมาได้ทุกเวลา การอพยพครั้งนี้เป็นครั้งที่2ขณะนี้กังวลหากมีการปะทะรอบที่2จะหนักกว่าเดิมเพราะมีข่าวว่ากัมพูชามีการเตรียมอาวุธมามากกว่าครั้งแรก ทางด้านนายรัฐประกรณ์สุขทวีดำรงปลัดอำเภอน้ำยืนก็กล่าวว่าสำหรับประชาชนที่อพยพออกไปอาจจะมาจากความวิตกกังวลแต่ยอมรับว่าอำเภอก็ได้มีการเตือนให้ประชาชนมีความพร้อมแต่อย่าตระหนก ส่วนการอพยพอำเภอยังไม่มีคำสั่งให้ออกจากพื้นที่มีแต่แจ้งให้ประชาชนมีการเตรียมความพร้อมสามารถอพยพได้ทันทีถ้ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงก็จึงขอให้ประชาชนรอคำสั่งหรือตรวจสอบจากเพจของกองทัพหรือทางอำเภอซึ่งจะแจ้งหากต้องมีการอพยพส่วนที่อพยพไปแล้วก็มีทาง องค์การปกครองนะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็เข้าไปดูแล นะครับ นะอ่ะมันก็ยังตึงๆกัน อยู่นั่นแหละท่านผู้ฟังนะครับ เอาจริงๆแล้วมันก็นะอาจที่จะเสียงปืนดังนะขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนี่มีความเป็นไปได้เพราะว่าตอนนี้เราก็ระดม นะวางแนวรั้วลวดหนามกัน นะครับนะซึ่งมันก็ไม่พอใจ ฝั่งมันก็ไม่พอใจเรา นะเราก็ไม่สนใจเราวางในแนวนะครับนะพื้นที่ของเรา นะครับนะไปกั้นไม่ให้มันมาบ้านมันก็เพราะว่ามันมาปลูกบ้านล้ำมาในแดนของเราไง พอเรากั้นปุ๊บมันก็เข้ามาบ้านที่มันเคยอยู่เคยปลูกล้ำมาไม่ได้มันก็โวยวาย นะครับ พอกันดีนะกับความเมตตานะกับความสงสารในเมื่อทำกับเราอย่างนี้